วันนี้เรามาดูนะคะ ว่าเด็กมันกำลังทำอะไรกัน
เอามาค่ะ20ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะ
หนูกำลังทำอะไรกันคะ หนูกำลังทำอะไรกัน เดี๋ยวครูถามว่าหนูกำลังทำอะไรกัน
แบบสอบถาม
แบบสอบถามอะไรคะ
ค่ะน้อง
เอาทำไมไม่ตอบแสดงอะไร เดี๋ยวครูถามก่อนตอนนี้เรากำลังจัดสถานที่เพื่อทำอะไร
การ
ทัศนศึกษา
แบบบูรณาการ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แบบไหนแบบบูรณาการ
แบบไม่ต้องออกไปที่อื่นค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นการเรียนรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้คุณครูนั่งสังเกตว่าเวลาเธอทำเองคิดเองแล้วทำไมเธอคิดไอเดียแล้วก็พูดได้ แต่พอเวลาให้ออกไปรายงานทำไมมันพูดไม่ได้แม้แต่แนะนำชื่อตัวเองยังแนะนำไม่ได้ ครูอยากรู้ว่าทำไมมันแนะนำชื่อตัวเองก็ยังแนะนำไม่ได้ แล้วตอนนี้คุณครูกำลังจะมา ถ่ายที่เธอกำลังซ้อมอะไรกันน่ะ คุณครูอยากจะให้สบายๆได้ไหม สบายๆได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
ฮะ
มันเกรง
อะไรนะ
มันเกรงค่ะ
อะไรนะ
มันเกรงค่ะ
มันเกรง
ค่ะ
มันเป็นมะเร็งหรือเปล่า
ใกล้เคียง
มันอะไรนะ ไหนเห็นหรือเปล่า คนที่บอกว่ามันเกร็งมันเป็นมะเร็ง แนะนำตัวหน่อยเสนิสา แนะนำตัวหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนิสา
เนี่ยเวลาคุณครูจะให้พูดเป็นการเป็นงานแล้วมันไม่ได้ความเลยนะ ถ้าจริง ๆ นะลูก ครูก็เงืดหลายนะ
เป็นอิน
วันนี้เสนอคำว่า
Extrovert หนูเป็น introvert ค่ะ
เป็น introvert
แนนอะไรคะครูคะ
รู้สึกว่าวันนี้ บรรยากาศดีนะครับสนุกสนานในการเรียน
ในการเรียนรู้ วันนี้เตรียมงาน
ใช่ค่ะ
เตรียมงานเพื่อ เอา ข้างนอกเข้ามาในโรงเรียน
เอา
เอาอะไรเอาข้างนอกเข้ามาในโรงเรียน
เอาความรู้
แทนที่เราจะออกไปหาข้างนอก
แต่เราออกมาข้างนอก
เอาเข้ามาข้างใน
เพื่ออะไร
มันจะได้อะไรอะไรบ้าง คนดี
เอาโต๊ะไปวางไว้ตรงนู้น
โต๊ะอะไรคะ
โต๊ะ ที่จะแจกพวกเบรกพวกไอ้
ได้ค่ะได้ได้ได้
มาลุกมา
ลุกค่ะ อันนี้ทำอะไรคะสองคนนี้ทำอะไร สองคนทำอะไรลูก
เก็บของครับ
เก็บของหนูเตรียมงานใช่ไหม
ครับเตรียมงาน
โอเค เตรียมงานอะไรลูก
งาน โครงการทัศนศึกษา แบบบูรณาการ
อ๋อ เดี๋ยวคุณครูจะไปดูฝั่งนู้นก่อนว่าเขาทำอะไร คุณครูดมการ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ กำลังทำงานไปเด็กๆทำอะไรคะ ก็อยู่เฉยๆดีที่สุดเลย เอาวันนี้ไม่ผูกผ้าเนาะ ค่ะวันนี้นะคะก็ เป็นการเรียนรู้ของนักเรียนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ปีนี้นะคะโอเน็ต คะแนนโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะปี 2567 ขึ้นนะคะขึ้นเกือบทุกวิชา ภาษาอังกฤษลดนิดหน่อยเนื่องจากว่าเราก็ไม่มีครูภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่า โอ้ยหน้ากล้องค่อย ไม่ได้ก่อนนะไม่มีค่ะ